ตินา ตกลงเรายังไงครับ
สวัสดีค่ะ
ตกลงเรายังไง
ตกลงเรายังไงเมื่อไหร่พี่ว่างเมื่อไหร่
<laughs> เออ
รอคิวด้วยค่ะ
เราได้คุยกันไปเมื่อ
คิวทองมาก
พอกันไหมฮะพอกันไหมฮะ
<laughs> ประมาณ
เราคุยกันตอนไหนนะ
โอ้เราคุยกันตั้งแต่โนเราคุยกันตั้งแต่
ว่ากลางปี เกือบปลายปี
ปลายปีที่ ปลายปีสองเอ้ย
ปีที่แล้วอ่ะ
ปีที่แล้วใช่ใช่ไม่ใช่ปลายปีเราคุยกันประมาณช่วงต้นปีแล้วเราบอกว่าต้นปี2024ว่าเราจะพี่นายอยากจะทำบ้านอะไรอย่างเงี้ยปรับนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ จริงอ่ะ อืม อยากปรับสวน แต่บ้านสวยมากเลย
ข้างในใช่ไหม
นี่แอบให้ดูก่อน มีบ้านสวยมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะแต่ข้างนอกอย่าดูนะคะ
ข้างนอกเดี๋ยวปรับให้
นั่นแหละที่เราอยากจะปรับจะได้แบบว่าให้มันดูแบบว่ากลมกลืนนิดนึงทำสีทำบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ได้เลยแต่ว่าก็
สรุปว่าเรานัดเราคุยกันต้นปีที่แล้วแต่
ถูกแล้วคุณก็ออกคอนเสิร์ตแบบว่า
ว่านัด <coughs> ใช่ ตอนแรกกะว่าจะนัดกันว่าประมาณช่วงกลางปี
สนุกสนาน ครับ
แวะเข้ามาดูอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ดุ๊กก็ ไม่ค่อยว่างด้วยค่ะ
โอ้ย
บวกกับเราก็คอนเสิร์ตด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอ้วันนี้แบบดีใจมากที่ได้เจอ
ถูกต้อง ดีใจเช่นกันครับเดี๋ยวเรา มาจัด <laughs>